เธอเราปาขึ้นไปได้ไหมอ่ะ กลัวมันออกไปใส่รถ อุ้ยขอโทษค่ะ
Yummy, yummy.
ไกด์ลงมาเต็มรถเลย
ลิงตัวเนี้ยครับมาบ่อยไหมครับ
บ่อยครับผม มาเกือบทุกวันเลยฮะแล้วบางทีก็มาขโมยของที่ร้านราเมนของเรานะฮะแล้วก็ทำให้อ่านักท่องเที่ยวแล้วก็ อ่าพนักงานเราก็หวาดกลัว กลัวว่าลิงจะมาทำร้ายในส่วนของอ่าลูกค้าแล้วก็พนักงานเรานะครับเพราะว่าลิงมันจะค่อนข้างที่จะหวงอาหารนิดหนึ่งนะครับ
ดุไหมครับที่เราเห็น
ดุครับดุมากเลยนะฮะ
ครับ ส่วนมากจะมาในช่วงเวลาไหนครับ
ก็ช่วงประมาณกลางวันนะครับช่วงช่วงวันกลางวันที่มันช่วงหิวช่วงที่มันเขาหิวเขาจะจะมาหาแล้วเขาก็จะมาขโมยอ่าหยิบของจากในครัวของเราไปอะฮะ
เวลามาแต่ละครั้งพนักงานต้องหนีออกมาก่อน
ใช่ครับพนักงานต้องหนีมาก่อน เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะมาทำร้ายอะฮะแต่จริง ๆ เจตนาเขาอาจจะมาเอาแค่อาหารไปก็ได้นะฮะ
ครับ
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างไหมครับ
ก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ให้มาช่วยดูแล แล้วก็จับลิงไปปล่อยสู่คืนธรรมชาติดีกว่านะครับอ่าจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อลูกค้าที่สัญจรไปมาแถวนี้ด้วยนะครับ